WC รุ่น 6 ครับ
ครับก็อยู่กับเบนซ์ครับ Playmaker YC รุ่น10ครับ
ครับคู่นี้เป็นคู่จากแมตช์เมื่อกี้นะครับ เป็นน้องแทน YWC 13 กับน้องโอม YWC 11 นะ น้อง
ผมแมตช์เมื่อกี้น้องโอมนี่กินเรียบ
กินเรียบ น้องแทนเป็น
กินตั้งแต่ต้นเกม
เกาหลีนะ น้องแทนเป็นเกาหลี สีแดงแล้วก็น้องโอมเป็น โซเวียตโซเวียตเป็นจีน
รัสเซียน่าจะเป็นรัสเซียนะ
ไม่จีนหรือจีนนะจีนหรือรัสเซีย
รัสเซียรัสเซียพี่เป็นรัสเซีย
อ๋อ รัสเซียฝั่งโซเวียตครับคราวนี้มาดูโอมเล่นฝั่งโซเวียตกันบ้างครับว่าเขาจะมีทีเด็ดอะไรยังไงบ้าง แบบนี้นี่มีทองให้3จุดนะฮะหลักๆนะข้างบน
แต่ผมรู้สึกว่าด่านนี้ทองน่าจะขึ้นช้านะพี่ ตอนนี้แหละแร่เนี่ยใครหมดก่อนนี่เรียบร้อยแน่นอนไม่มีอะไรให้ยึดปั๊มด้วย
ต้องดูครับแต่ดูจากโอมแล้วโอมน่าจะไม่เคยเล่นโซเวียตเท่าไหร่นะเพราะว่า
ใช่ครับ
โซเวียตนี่มาถึงเขาต้องรีบสร้างหมาก่อนเป็นสิ่งแรก นี่นะเขาน่าจะเล่นแผนเข้าไปยึดบ้านแล้วจบเร็วหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะใช่นะแบบ วิ่งรถเข้าไปยึดเลย
แต่ว่า
แต่ดูที่น้องแทนกันบ้างดีกว่าเริ่มสร้างทหารแล้ว โอ้โหตอนนี้มาแล้วครับหอบังคับการบิน
รีบ น่าปั๊มคนบินหรือไม่ก็ปั๊มเครื่องบินก่อนเลย แต่เล่นอย่างโอมนี่ค่อนข้างอันตรายนะ
ใช่ครับ
ถ้าพลาดปุ๊บนี่คือเรียกได้ว่าแทบแพ้เลย
น้องโอมนี้ engineer 5ตัวแล้วไม่ใช่อย่างอื่นเลยกะ end game เลยครับกะ end เร็ว
แต่ว่า5 นาทีจบ
5 นาทีนี้จบแน่นอนแต่ถ้าหมดหน้าตักเราก็แพ้เหมือนกันนะครับ
ลองดูครับว่าเกมนี้ใครอยู่ใครจะไป อาจจะเป็นเสมอถ้าเสมอ
มาแล้ว
1-1 นี้ทำไงครับก็ต้องต่อกันอีกเกมนึง
ตอนนี้เกมก็ประมาณ6 โมงเช้าครับ
<laughs> เรียกได้ว่าไลฟ์กันยันหว่างเลยทีเดียว ขึ้นมาเป็นคนบินแล้วครับ ดับเบิลเคลียร์ฝั่ง
มาครับตอนนี้น้องโอมเอา engineer ใส่รถถังแล้วเตรียมตัวไปยึดแล้วครับ
มี เลียพร้อมครับแล้วก็มีแมงมุม1ตัวด้วย
แมงมุมเดินไปนำทางก่อนครับตอนนี้แมงมุมผมว่าน่าจะไปจัดการรถถังก่อนนะ
อาจจะจริงๆเอาแมงมุมไปต่อรถแรกก็ work นะครับ แต่
ใช่ครับแต่ รถแรกมันทำมิดเนี่ยถ้า warp กลับฐานปุ๊บแมงมุมก็หลุดเลย
เอาละครับโอ้อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเป็นเทคนิคการเล่น
ใช่ครับ คือถ้ารถแรกมันทำมิดปุ๊บโดนแมงมุมเข้าปุ๊บกดให้กลับฐานกด warp กลับฐานแรกปุ๊บแมงมุมหลุดเลย
แอบมาแล้วแอบมาแล้วครับดูครับว่า เขาจะยังไง
มาแล้วครับมาแล้วครับ ถ้ายึดได้นี่จบเลยนะครับ ผมว่าไม่น่ารอดครับ
เข้ามาแล้ว น้องแทนยังไม่รู้ครับ
วางตัง100เลยครับ ผมวางตัง 100แล้วครับ101เรียบร้อยสองฐาน
สร้างกำแพงเลย แน่นอนนี้นี่น่าจะเสีย
เรียบร้อยครับ end game ครับ
หลาย แผน น่าจบ GG ครับ GG เร็วแน่นอนน้องแทนไม่รู้เรื่องเลยตายแล้วฐานใหญ่ไม่พับฐาน
bye ครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ น่าจะเกมนี้จบเร็ว
เกมครับ จบครับ จบแล้วครับ จบแล้วครับ
น่าจะจบเร็ว
สถิติใหม่ครับ4นาทีกับ8วินาที น่าจะจบแล้วครับ
แค่ GG แล้วคือโดนขายทิ้ง เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ game over ครับ
ดีครับ เกมนี้จบอย่างเร็วครับ
คือถ้าใครลุกใครต้มมาม่าจะมากินแล้วมาดูนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับ จบแล้วครับ
จบก่อน โอเคขอบคุณมากครับสำหรับคลิปแมตช์ 2เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าครับ
จบก่อนมาม่าสุกนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ